สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองเรานะครับ วันนี้ยังอยู่กับ หอยสีทองพันสนิมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะให้ดูความแตกต่างครับว่า ตอนที่เรายังไม่ให้อาหารนะครับ หอยนะครับก็จะมีปฏิกิริยาครับแบบว่าเขาก็จะ เคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ นะครับ หาอาหาร ไม่ได้นะครับ แล้วก็ พยายามที่จะเกาะกินนะครับ รากผักนะครับ แล้วก็ต้นผักที่เราเอาไว้นะครับ ครับให้สังเกตการเคลื่อนที่ของหอยนะครับ ว่าเขาเคลื่อนที่ช้านะครับ แล้วก็หอยนั้นก็จะนะครับ ไม่ค่อยที่จะกระตือรือร้นเท่าไหร่นะครับ ในการ หาอาหารนะครับ ทำให้หอยนะครับ ตัวโตช้านะครับ แล้วก็ สีเนื้อของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ หัวเล็กนะครับนี่ครับต่างจากที่เราให้อาหารนะครับ เป็นแหนแดงนะครับที่ผมมีนะครับเพาะไว้นะครับ ก็ ให้แหนแดงไปครับ สังเกตดูหอยครับ ลักษณะการกินนะครับ จะใช้นะครับหนวดตวัดนะครับ แล้วก็ นะครับ ปัดอาหารลงไปนะครับ บริเวณ หนวดของ หอยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าการกินของหอยนะครับ ทำให้หอยเคลื่อนที่ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวตัวตัวเร็วนะครับ ซึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นตลาดหอยเนื้อนะครับ ถ้า คนที่กินเนื้อหอยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะรู้เลยนะครับว่า หอยนั้นครับมีนะครับ เนื้อที่แน่นนะครับ แล้วก็ได้อาหารสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ คนที่เลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็อยากได้หอยครับ พันธุ์ดีเนื้อดีนะครับ ก็สามารถที่จะทำตามนะครับได้เลยนะครับ โดยเน้นเน้นย้ำในเรื่องอาหารนะครับก็คือเนื้อแดงนะครับ ซึ่งเขาเป็นพืชธรรมชาตินะครับ สามารถเพาะเพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นอาหารของหอยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็ดไก่วัวควายนะครับ ได้หมดเลยนะครับสำหรับพืชตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักนะครับ อย่างดีนะครับ สามารถเอาไปใส่ต้นแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ที่เราปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ครับ เป็นปุ๋ยให้เขาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ต่อหอยของเรานะครับ อี พี หน้านะครับ ผมก็จะทำนะครับ แหล่งนะครับ แหล่งอาหารของหอยนะครับ ก็จะทำเสนอเพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ว่าการที่เราจะเพาะในแดงครับทำยังไงแล้วก็ ทำวิธีไหนให้ในแดงโตเร็วนะครับ แล้วก็ขึ้นดอกเยอะๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลี้ยงแล้วก็ ขยายพันธุ์เร็วๆนะครับในแดงก็จะเป็นดอกเป็นชั้นเป็นชั้นจะสวยมากนะครับ นี่ครับ ก็จะอีกมุมนึงนะครับที่ผมวางในแดงไปแค่ กำเดียวนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือมุมสูงนะครับ ก็มาถ่ายให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่า การที่เราจะดูลักษณะหอยก็เขากินยังไงนะครับข้อแตกต่างยังไงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ผมก็จะแปะลิงก์นะครับและเบอร์โทรนะครับไว้ไว้ใต้คลิปนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ติดต่อกันนะครับ สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ หอยเชอรี่สีทองนะครับ เลี้ยงยังไงนะครับ เพาะยังไงนะครับ แล้วก็ เราจะใช้แบบไหนรุ่นไหนนะครับ เป็น เสียบลวกจิ้ม หรือว่าเราจะปิ้งย่างขายนะครับ เราจะใช้รุ่นไหนนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการ ทำให้เพื่อนสมาชิกดูกันนะครับ ว่าการที่เราเลี้ยงแล้วนะครับ การที่จะเปิดตลาดนะครับเปิดตลาดแบบ แม่ค้าขายตามตลาด หรือเราจะเป็นการขายออนไลน์นะครับ ก็มี การการ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ ให้ประสบการณ์กันนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับสำหรับเกษตรคิมหันนะครับ ก็สามารถที่จะ รับคำแนะนำครับ นี่ครับหอยสามตัวนี้นะครับ ที่ผมถ่ายมานะครับ ยังไม่ได้หายังไม่มีอาหารนะครับ ก็ให้ดูการเคลื่อนที่เขานะครับ ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเขาได้กินอาหารนะครับ ผมว่านะครับเขาก็ จะมีลักษณะการกระตือรือร้นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ทำให้หอยเขาขยายพันธุ์นะครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมแล้วก็กด subscribe กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับ เกษตรคิมหันขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ